สวัสดีครับผมก็ช่องเกตโตการนะครับผม วันนี้จะเป็น ศึกระหว่างDark Irregular นะครับ เจอกับGranblue 7 Seas นะครับผมก็ วันนี้นะครับสถานที่ถ่ายทำก็จะเป็นร้าน TM Card Shop นะครับ อยู่สุขุมวิท 60/1 ครับ หรือถ้าใครไม่สะดวกมาที่ร้านนะครับ ก็สั่งซื้อทางออนไลน์ได้นะครับ ลิงก์จะอยู่ข้างล่างเลยเป็นเว็บ tmcardshop.com นะครับผม ก็ยังไงก็ฝากร้านฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อะไร ไปร้อยอะไรฟรี
แปด
ไอ้ต้า
พี่หนองอ่ะ
ไม่ต้าให้กู
เออ
เจ็ด
พี่เริ่มก่อน
ไม่ได้เริ่มก่อนเลย
เฮ้ยขอบคุณนะ
เอาข้างหลังได้ปะ
โอเค
เอาข้างหลังได้ปะเฮ้ยแซมเอาสลิป
เอา
เอาข้างหลังได้ปะแซมบอกมีแล้ว
กูคือสลิปให้เพจการ์ด
เอาปะ
ไม่เปลี่ยน
เอาไปใส่วิปคิวแซมเก๋ๆสลิปให้เพจ
ตอนแรกกำลังหันมาบอกพี่กี้ดูแบบนี้เลย
เปลี่ยนสาม
เยี่ยม
พี่เกียร์ปุ๊บปุ๊บโฮโลไหลแบบแบงลีนนี่หว่าพี่กี้ดูแบงลีนด้วยเหรอวะ
นี่สลิปที่บอก อะไรวะเมทัลกับลูมอน
อ๋อเห็นแล้วสี
ไม่เงินแต่สีอะโอเคเว้ยแต่รูปมันเหี้ยเว้ย
มาเถอะ
เริ่มก่อนจั่ว
โลโง่ มาเจออราเคิลหน่อย
ไลท์
ออราเคิลกูเองอะ
เอามันถ่าย
แล้วก็ลง
เดี๋ยวมันเปลี่ยนเป็นเมกา
มันชาร์จ top deck ได้ใช่ไหม
เปลี่ยนอยู่แล้วเชื่อดิไอ้เหี้ยทรงมาอย่างเงี้ยมันเล่นอยู่แล้วเล่น
ตัวเปอร์เซ็นต์
หยิบมาหน่อยเหมือนออราเคิล
ดาเมจิ
แล้วก็มากูเลย
ไม่ได้อะไรครับ
แต่ดอก
20,000 30,000
ไม่ลงมาครับลงวงแชร์ไงโดนพวกกูเรา
20,000
เล่นเป็นไงล่ะ
ไลท์
คนเราเรียบร้อยกูนี่แหละแกแบบ
จั่ว
สะดุดหินอะสะดุดหิน
เจ็ดใบ
เชี่ยข้าแม่งสะดุดหินสัส
วันนั้นคือนั่งคุยกับแซมเลยมาดูเลยดีกว่าว่านี้จะสะดุดหรือจะสะดุด
แล้วสะดุดแบบ
คีมัน
เออ
ตอนแรกแบบว่าสะดุดจะสะดุดหินจะสะดุดแล้ว
เอาเหี้ยอะไรมาตัวเลยอ่ะ
สะดุดหิน
ดูหน้า
8,000บาท
8,000เข้าเลย
สวย
จริงเหรอสวยจริงเหรอ
60,000
สีมันสวย
ไอ้เหี้ยเหมือนแบบว่า art แบบ art
ผ่านเทิร์น
ไง
แต่สีก็สวย
เทิร์น
การูมอน art ทอมแอน
ที่เริ่มหลังนี่หว่า
สวย
คนนี้สวย
ไอโด
คนนี้สวย
ไม่เมื่อกี้หน้าเหมือนแบบการ์ตูนเน็ตเวิร์กอะ
อ่ะ skill ก่อน skill นี้ถูกไหมครับ soul charge สอง charge trigger หนึ่ง จั่วแต่ไม่ได้จั่ว วันนี้ลงมา skill
โดนเบิ้ลคีไอ้
ชี้นี่
เชี่ยใส่โบลี่เกมอนเลยคู่กู
เข้า soul
ก็เจอกันเดือนเก้า
เออเดือนเก้า
แล้วไม่เดือนเก้าเดือน10
เดือน10เดือน10เดือน10
ไอ้เมกาใส่เมกา
ไม่ใช่ไม่ใส่เอ็นอยู่ไม่ใส่เมกา
เด็กอะไร
เข้า soul
ไอ้นี่ไง
ไม่กี่ใบวะ สามใบไม่เกินสามใบโอเค
มาแน่เมกา
ทำไมไม่ไลฟ์
เดี๋ยวรออาทิตย์หน้าก็มา
ไม่เป็นไรเล่นอยากเล่นเหมือนกัน
แท็ก
มาดูอาทิตย์หน้า
อันนี้เข้า soul
ลองเมกาถ้าเล่นก่อนก็ให้ไลฟ์12แล้ว
เอาใบนี้แปะแล้วก็ถ้ามีตัวเองใน soul สามใบ
ใช่
หงาย dam
มันใช้เมื่อไหร่ก็ได้ก็ลงไป
อยากได้เมกา
คาร์เตอร์ชาร์จ
แล้วแต่
การนี้ไม่ควรควร
แสดงว่า
skill ลงมา soul charge counter blast หนึ่ง soul charge สาม
ได้เล่น
นี่นะสามใบถ้า charge trigger หนึ่งใบจั่วหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็นให้กูได้บ้าง
ไม่เพราะกูแพ้มันมา
ห่วย
ลงมา soul charge หนึ่งถ้ามี soul ห้าใบบวก5,000
อ๋อว่าแล้วทำไมมันโม่สองแล้วเฮียเติ้ลบอกว่าเก่ง
ห้า
หัวเลย
12ละ soul 12
ศูนย์หน้าไม่
สี่มันสูตรจริงๆคือ
ป่วยความจริงได้ที่สอง
ไป
อันนี้เกรดสอง
แ
ถ้าแวน
อันนี้12
ไอ้ตก
5 18
ไม่ตี unit เกรดสอง
ไม่เท่าไหร่แกบูก็ต้องส่ง
มากกว่า
เกรดสองมากกว่า
แต่เฮียดา
ใช่9,000
ผมก็ไม่ได้หลุด
ไปทุกเทิร์นผมไม่มีแล้ว
28เพราะมัน
ไม่เป็นไรพี่ใส่กันเลทมาแล้ว
มันชี้อย่างนี้แล้วมันชี้อย่างนี้
เดี๋ยวพี่ใส่กันเลยสองใบนะเฮียแจ็คกี้ปิวไป
ก็เรื่องปัดสามสาม
ใส่ไม่ดี
ปล่อย
อันนี้14,000
3,000อย่างนี้
คลิกพลัง
3,000อย่างนี้
ก็ 9,000บวก7
ไม่ได้พี่มันให้ตัวบูท
ดอกพลัง
ตัวที่บูทให้
ตัวที่บูทให้มันชี้ตัวเองก็ได้
เท่าไหร่
อันนี้14,000 14,000 24,000
ใช่มันก็บวกไป
เอา11,000
เออ
ล้วนบวกไป9,000 18บวก7
มือแรกก็คือเกมล้วนไอ้เฮียงง
หมื่น
อะไร
แต่บอก75
เออนั่นแหละตามเสร็จ
เท่ากันไอ้เฮีย26กับ25
ถ้าเป็นยุคเก่า
26เก่า26ไม่ยอม
สกิลเมื่อลงแวนหรือเรียความหนึ่งโมสอง
ให้27
ชุบจะเป็นสี่ได้หนึ่งใบ
แขนฟอก็ต้องปัดบอก
28
ไม่เข้า
ชุบลงมาสกิลตัวนี้เลส
ทำไม่ได้กูสูงสุด27พยายามแล้ว
บ่าย โมสอง
33ต้องใช้เยี่ยนะสองตัว
เก็บเซเว่นตีที่ไม่ใช่ตัวมันขึ้นมือ
ไอพีตัวนี้ตีเสร็จหรือว่าตอนตี
แค่นั้นแหละ27แล้วก็30เลยว่ะ
ปะอะไรวะอาตาคุชิตะอาตาคุชิตาชิตาโทกิเออตอนตี
ลงมาสกิลเคาน์เตอร์บัตหนึ่งโมสอง
เป็นแบนบวก5,000
โอ้ไว
มันมาเป็นลูปเลยอ่ะ เชี่ยรันเนอร์หาอะไรสปินเนลอะไรสปินเนลหา
น่าจะไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันก็เอาในมิดขึ้นมืออ่ะเฮ้ยเชี่ยแย่แล้ว
ไม่ขาย
เฮ้ยในอันนี้ใช้อะไร ใช้คนนี้เหรอถ้าใช้คนนี้คอเดียว
พี่พลังสายนะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ใช้คนนี้
อ๋อโอเคโอเคถ้าใช้คนนั้น
ไม่เล่นแล้ว
ไม่แล้วมาขายวันที่ของใหม่เอาช้า
ที่ซื้อแล้ว
รอสปอยดีกว่า
รอปิ้นอ่ะกูรอปิ้นอ่ะ
เปิดเครื่อง
ไม่รู้เมกา
ตายไอ้เหี้ย
เมกาที่กูรอเล่นเลยอ่ะ
เล่นไหลอันนี้
เล่นเลยแต่แม่งทำกูแพ้
นี่เมกา
อันนี้ที
ซื้อเหรอ
พรุ่งนี้เมกาเฮียพรุ่งนี้เสาร์
ตีเหรียญ
เดียวเสาเฮ้ยลืม
9
วันจันทร์เมกา
นี่เท่าไหร่นะ
17,000
43ใช่ไหม
17,000
สามรอบพอดี
ก็ผ่าน
ตายแล้ว
แบบที่หนึ่งมีซูโนโฮคิวอีจิโน
ไม่ดู
ไม่ได้ใช่ไหม ก็ใช่ไงก็สุดท้าย
แต่มันเหมือนตัวจริงๆนะ
ได้เฉดเชอร์ไปหนึ่ง
เลซี่ล็อกซี่
มันโบ
เราไม่
ตีเลีย ได้เช็ค ดอกพลังข้าง
ดูแล้ว
เทเชอร์ไปหนึ่ง
เฮ้ย
มันทำกูแพ้
พี่กี้
ตาย ตาย
พี่กี้
ตีแวน26,000
ไม่มีเกรดสามหมดเลย
นี่ไง
เพิ่งจั่วได้
พี่จี
พีจีเพิ่งจั่วได้เหมือนกัน
เทเชอร์ไปหนึ่ง
พีจี
ผ่านแล้ว
นี่
โอ้โหพี่จั่วนี้ไม่ขาด
เอ้าไอ้เหี้ยไม่กล้าตายแล้ว
ปล่อยหิว
จั่วขึ้นมาเป็นไอ้นี่
ชาลอตแวมเพียร์โปรเทคหนึ่ง
ไม่เป็นไรอันนี้ก็ชนะได้
ไม่หมายถึงพี่ชนะเรียงดิ
ไอ้บอสไอ้บอส
บอลอะไรชนะ
เปิดห้า
น่าจะเรียงหนึ่งต้องเรียง
ไม่มี
เรียงฮิวบอสฮิวบอสฮิว
เสิร์ชเลยเหรออ๋อ
มีแค่สองตัวพี่ บอกเป็นอย่างนี้ให้ก๊อปอะไรอ่ะ
เออบอกเป็นให้ก๊อปอะไรก๊อปอะไรไม่ได้
เย็นที่ใส่หนึ่ง
19
ก็เหลือที่ติ่งไงเพราะว่ามูลามันต้อง4-4ไม่งั้นก๊อปไม่ได้
ตัวเริ่ม
เป็นสองไปอ่ะสรุปไปเนี่ย
ชิง
เออ
สรุปไปเนี่ย
อะไรสี่ก็ตัวเริ่มเนี่ยใส่เกงบ้าง
เอ้าเอ้าได้
ยาสุริสีดา
ไปทำมาทำมา
นี่มันยังไงไม่ได้เอามันต้อง
เรื่องหนังสือ
แวนไปเกต
ดับโซนไม่มี
เก้า
ไม่ก็
ผ่านพอดีเหี้ย
ถึงโซชา
เอาทีวีเรียนไป
พี่อย่าเพิ่งพูดดิ
นี่วันทีโร่
อะไรอ่ะ
โซ่มีไป
ว่าแล้ว
ฮะนะ
ตัวนี้ก็ไม่พลังเลย
โซ่เหรอ
อ๋อคนละหน้า
จะแบทเทิลต่อใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วพี่ตัวนี้มันจะ
โซตอนนี้มีเดี๋ยวนับให้
แต่เย็นพี่
ไม่อันนี้วิ่งหนีไปก่อนเลยพี่
ห้า
สุดท้ายเนี่ยมันจะข้าม3-3ได้เพราะว่าพี่ยิงเข้านี่ทีกับตรงนี้
10 15โซ15ใบแถวหน้าบวก15,000
รู้แล้ว
ไม่พูดเฉยๆ
5,000 2ได้5,000 2ได้
15,000
ไป
เอาเราไก่นะ
มันยืนสิ
กูรู้แล้ว
10อันนี้19 19บวก15 19บวก15เป็น34เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บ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 ลืม skill คนนี้ คนนี้เข้า soul ยังกดไม่ได้เอาไปท็อปแปะถ้ามี soul ไง
3,000
เอาทำไงดีวะนี้
อันนี้
สองตัวพี่
บวก
อันนี้เราก็
1,000
อันนี้มันจะออก32
เป็น
ไม่อย่างนั้นแหละเพราะว่า
35
35พอดี
2 ต่อ 7
อันนี้เป็น35อันนี้เป็น33
ปัดไป22ก็ไม่ขึ้นอยู่นี้
ก็ได้
อันนี้9
นี่ตี skill สู่
ที่ใส่ตัวที่บอกว่าไอ้ฟ้องใส่ตัวนี้ด้วยที่บอกว่าได้เอามันลงไปแล้วเนี่ย
บวก
ให้ใครอ่ะ
2บวก1เป็น10บวก16ใช่ป่ะ28
ล้มมวยเลยดีวะไอ้ของมันจะขายเองเนี่ย
ออแวน
16
อันนี้มันบวกต่อเลยใช่ไหม
ใช่
มันไม่ได้สั่ง attack ก่อน battle ไม่ใช่เหรอ
มึงก็รอ
อ๋อเออใช่ใช่
ซื้อไอ้ของก่อนแล้วค่อยเล่นจริงจัง
อันนี้ตี อันนี้บวก11,000ด้วยตัวมันเอง ถ้ามี soul 10 จะเป็น22 22บวก22บวก15 37
ไม่ลงไม่ลง
เนี่ยถ้าเป็นเอลคือกระเด็นดูอยู่ว่าปัดที่สอง
ไม่
ตัวเหี้ย
ไม่ลงไม่ลง
ไม่ไงกูบอกแล้วว่ากูอยู่ไม่พอทำอะไรมาใส่
แล้วก็ตัวนี้ skill
มีตัวเยอะเลยมันไม่ดูเลย
จะเป็น
30
39
39โอเคแฟนตี
ไม่คือตอนแรกคิดว่ามันใช้ยากเลยเว้ยไปมาไม่ต้องใช้
skill
33
ต้องใช้สมองเลยด้วยตัวที่เลย
ปล่อย
อันนี้22
มีมือสี่ใบ1 2 3 4แดมตายโล่เหรอ
ชี้พลังข้างนี้
ลิเวอร์ไปกาดว่ะ
ปล่อยไว้เหี้ยมึงตีทีละแดมเนี่ยมึงกาดอย่างกับชีวิตไม่มีพรุ่งนี้อ่ะ
กูรู้แล้วทำไมมันเล่นแล้วมือมันน้อย
ไอ้เหี้ยกาดทุกดอกอ่ะกาดทุกดอกแล้วบอกเลย
ตี
เท่าไหร่
เดี๋ยวนะ
อันนี้35ป่ะ
14 14บวก15 14บวก15 29 29บวก10,000เป็น
มือ
39
ไปกลับไปใต้กองแล้วกลับ
39
แล้วตัวนี้
ข้างนี้
มันกาดทุกดอกมึงดูเส้นมันดิไอ้เหี้ย
ข้างนี้22 22บวก15เป็น37 37บวก
รอด
37บวก13,000 50,000
ไอ้เหี้ยแล้วบอกว่าวะ
แล้วปล่อยแล้วทีนึง
39
ใช่
ปล่อยไปไม่ที่อากาศได้ดีแต่
เท่ากับ29
อ่ะฮะ
เจอเหี้ยมาเกตอ่ะสบายปะวะ
มาไอ้เหี้ย
เอาตีนเขี่ยๆก็ชนะ
ใช่เหรอ
ใช่กูเล่นแกมบูไง
เอ้า
โนกะ
เมื่อกี้เล่น
เล่นมาเจ
ฮิวเฮ้ยไฟนอลฮิวเฮีย
ไม่กล้า
พลังแหวน
โอเค
เฮ้ยมึงโซบะอะไร
50,000 50,000 skill
เฮ้ยแล้วมึงเอาขึ้นมือได้ไหม
เสียบโซไปหนึ่ง
แซมเรียกคู่เมทจากในหลุมเท่านั้น
พิจิ
เรียกคู่เมทจากในกอง
แล้วก็จั่วสอง
ใจเย็นพี่แต่ในหลุมโคตรเก่งเลยแล้วคู่เมทบอกว่าโซบะหนึ่งยิง
ผ่านแล้ว
ถ้าแวนเป็นท่านบอก
ยิงบวกหมื่น
ตอนมันเข้ามาปะ
เข้าในสนาม
ยิงบวกหมื่นเลยดีกว่า
โอเค
ไอ้เหี้ยโง่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว5,000
เจียติดว่ะ
ไม่มีการ5,000
เอ้ย
ไม่มี
บอกแล้วมันเป็นไอ้เหี้ยโง่พี่ปล่อยมันตายไปเถอะ
อันนี้
ใจเย็นๆพี่แกสองยืน12,000ยังเสีย5,000อีกใส่กันทั้งประเทศอ่ะใส่กันทุกคนอ่ะ
ไม่ใส่เลยว่าเฮียอะไรมั่ว
เรียกเอ็กเซลคือ12,000กับ5,000ทุกตัว
กินเลยกินอะไรไม่ออกก็ใส่ตัวที่เนี่ยเก่งเลย
พี่กี้กับปลานี่นะ
ตีไม่เข้า
40,000 40,000พี่
อันนี้ยังปลาได้ไอ้เหี้ยนี่ห้ามปลาเลยพี่
เฮ้ยดำเดียว
เข้าเลย
ใช่หัวโล่ไปดิ
โอ้ย
มุกสองใบนี้
โอเค
อันนี้ของใส่นะพี่ฝั่งนั้นของใส่นะเอาได้ไหม
ไม่แต่28มันต้องตัดให้ได้
โปรเด็กทู
ทู
พีจีดีกว่า
กูรับนะไอ้เหี้ย
ได้ฝั่งนั้นมัน38แต่ถ้าได้ออกก็คือตาย
ได้ออกก็คือตายอยู่ดี
แต่เราต้องเปลี่ยนดีกว่าพี่ ต้องยอมว่ะ
เมื่อไหร่
ลงมา skill counter blast หนึ่ง ถ้า drop 10ใบขึ้นไปชุบอะไรก็ได้
ดอกกี่ใบ
5
10โอเคชุบอะไรก็ได้
เอาเลยกูไม่กาดไอ้เหี้ย
หมูจ้า
โอเค
ทำไมวะ
อยู่บนมือเลย
48
ตอนนี้เรียนทุกตัวที่เป็น Seven Seas บวก5,000
อ่ะฮะอันนี้ไม่ติด
ไม่ได้จุดยาสิ
โซบัสหนึ่ง
ตัวบัตหนึ่งค่าตัวหน้า
เฮ้ยมึงเรียนปะเนี่ย
แม่เรียงอันนี้ไม่รู้แต่รู้ว่า final heal แต่ไม่รู้ว่าตัวอะไรนี้
พี่กี้ซื้อปะเนี่ย
ไปเลย
มาเลย
ไปโล
ซื้อปะเนี่ย
ไม่ได้เรียงไม่ได้เรียงมันเป็นอย่างนี้ final heal รู้แต่ยาสุเอะกูก็ไม่ได้ดูเหมือนกันกูดูแค่สองใบบนอ่ะเพราะว่าพี่กี้แดมสี่
ตีเรีย
แล้วจั่วมาเมื่อกี้ก็ไม่เห็นเหมือนกัน
แล้วกูถามแต่เรายาสิแล้วแต่ก็ดึงขึ้นมาแล้วกูเห็นหน้าแล้ว
คิดได้ treasure
เปลี่ยนชื่อ
ปัจจัยชื่อเป็นยา
เหมือนไอ้ทำเด็กฮีโร่
ชื่อเป็นอะไร
ซีเท่ากับชาลอต
ตี
มีตัว
เรีย13,000
ทิ้งแต่ในหลุมได้ด้วยเหรอ
ไม่
ฆ่าตัวนี้ด้วยเหรอ คิดก่อนมันซัดจนตายแน่อะหมดมือแน่เดี๋ยวก่อนนะ
แบ่งเหลือ10
โอเค
แล้วก็ได้ชื่อตัวเองสองชื่อ
จัด
แป๊บนึงนะตรงนี้
เอ๊ะ
ตรงนี้
กูต้องปล่อยอ่ะ ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะตามมาซัดเรียกูอย่างเดียว
แล้วซีรีเหลือเยอะนี่
ใช่
ก็ก๊อปเทนมากับเอ้ยก๊อปเทนมา
14,000ตี van
โอกาส
เทนมาอยู่ในหลุมหมดแล้ว
คีพลัง เออ
13,000เลยแหละเหี้ย
มันตีไม่เข้า
24,000
20,000
10ตีข้าง
34,000
29,000
29,000 29,000
ไม่ค่อยเนี่ย13
แล้วทำไมอันนี้มันไม่อยู่นี่
ไม่เขายืน18พี่ตั้งแต่บอก
ไม่
ตีแหวน
เท่าไหร่
17,000
ฝั่งตัวอื่นดิอันนี้พี่บูธ
อันนี้22,000 30,000
19
37,000
เริ่มที่15เข้าใกล้
นิดเลย42,000
เฟิร์สเซคันโอ้ย
เยี่ยม
ไอ้นี่ได้ป่ะ
มี treasure 6ใบ
ไม่ได้ถ้าทิ้งสาม
มาตีเสร็จ stand
ใช้เทคล่าง
แต่เรีย
ไม่
ใช้เทคล่างก็ไม่ได้เพราะต้อง
ไม้อยู่ในหลุมครบ
มันให้แค่ครั้งเดียว
ได้
ต้องวัดก่อน
สองเองอยู่ในโซ่เปล่า
13
เมื่อกี้พี่ต้องกดออก
26
ต้องถอดเซนมาไงเมื่อกี้ไม่ได้ถอดเลย
26
26ขอ5,000
ทิ้งมือสาม
ข้างนี้
อันนี้ตี29อันนี้ถ้ารวมบูทก็17 27
เรียบร้อย
ทิ้งมือสามเข้า
โอเค
32
ทิ้งมือสามอ่ะ
โอกาสจั่ว
ได้ป่ะได้ดิ
ได้
มันตีปัดเสร็จอยู่แล้วอ่ะ
อันนี้มัน28
32
32ขอ5,000เนี่ย
สาม
กัด
โอ้ย
แต่นันโดโดโดไม่มีตัวตีเว้ย
แม่ง
เล่นมา
หมดแล้วนะ
โอ้โห ไม่มีตัวตี ไม่มีตัวตีก็แย่แล้ว
ก็เผื่อมันเป็นของไง
จิมชาหลอดให้หมด
ใจเดียว
เหลือใบเดียว
19ได้เข้าตอนนี้
ช่องหนึ่งบวกมือแถวหน้า
อันนี้13
ไปครับ
13
28
23,000
โซกี่ใบวะ
ยิง3,000ก็นี่
ไม่จะได้เป็น
23,000
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19โซ19ใบ โซ19ใบบวก19
23,000
ไม่อย่างนั้นถูกแล้วไม่อย่างนั้นถูกแล้วซ้อมไม่ใช่อย่างเงี้ยอย่างอีกแบบมันถูกแล้วไม่เหรอ เออเพราะว่าอันนี้มันไม่ข้ามเสร็จอยู่แล้วเนี่ย
ใช่
มันก็ตี
จริงเขาชื่อ
บวก19,000
อันนี้ตีไม่เข้า
ตี
ยังไม่เข้า
อันนี้31,000
28ไม่เข้าครับ
ตอนเลยกี่ใบวะตอนนี้มีหนึ่ง
มี10มันเหลือกี่ใบ
2
32,000
อันนี้อะไรเนี่ย
5ใบ
14บวก14บวก19 33
ที่แม่งขึ้นมือหมดเลยเหี้ย
22
โอเค
ยิง3,000
31,000 skill
อันนี้เป็น6,000 6,000
เมื่อตีเสร็จปะวะ
ก็33
มาตี
ไอเมื่อตีใช่ ชุบชุบถูกละ เมา
32,000
31,000
31,000
ใช่บวก19ไม่บวก20
ไม่เว้ย ต้อง3,000 3,000อย่างนี้มันไม่เข้า
เออว่ะเออต้องเป็น3,000เป็น33เป็น30 30
30 30
ได้เดียว
ได้เดียว
30 30 33
ไม่ออก
มาแล้ว
อันนี้
มาแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรค่านี้อันนี้17 17บวก17บวก19 36
อุ้ยเก่งกว่า
โนกา
ใช่ป่าวะ36ก็ขอบคุณที่รับชมครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ